สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเอา Mitsubishi Pajero Sport นะครับมารวมนะฮะรวมให้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 หรือว่าขับ 4 นะครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ ตอนนี้ผมมีให้เลือกนะฮะ เกือบทุกรุ่นนะครับนะทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ปี 2020 นะตัวนี้นะครับเป็นตัวขับ 4 นะ 2.4 นะครับเป็น 2.4D นะครับตัวนี้หลังคาดำนะราคาอยู่ที่ 1,150,000นะครับ นะรถใหม่ไม่ 80,000นะครับไม่น้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ส่วนคันนี้เป็นตัวขับ 2 ปี 2014 นะฮะ นะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะเครื่อง 2.5 GT นะครับ 178 แรงม้าบล็อก CD56 นะครับ นะสีดำนี้นะครับราคา น่าจะอยู่ประมาณ 300,000 หรือ 400,000 นะครับประมาณนี้นะตัวนี้เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ผมยังมีข้อมูลนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับลูกค้านะเรทผ่อนน่าจะประมาณ 7-8 พันนะครับไม่เกินนะครับตัวนี้นะ เรทผ่อนประมาณนี้นะครับ เป็นรถสีดำเป็นเครื่องเบนซินนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ นะเกียร์ธรรมดาด้วยนะฮะตัวนี้เกียร์ธรรมดานะครับ นะสภาพรถสวยนะครับนะสภาพสวยเรียบร้อยมากนะครับ นะราคาก็ย่อมเยานะฮะคลิปนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับ เพราะว่า เอามารวมให้ดูนะครับใครที่สนใจรุ่นไหนคันไหนอยู่นะครับดูว่าหมายตาไว้เนี่ยก็ ทักมานะครับทักมาดูรายละเอียดก็แล้วกันนะครับ ผมขึ้นลิงก์ไลน์ให้นะครับนะลิงก์ไลน์หน้าเครื่องให้นะครับ หน้าใต้คลิปให้นะครับ นะ ตัวนี้ขับ4นะครับปี 2012 นะฮะขับ 4 2012 นี่ราคาก็อยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามา คือ ถ้าสมมติว่าจัดไฟแนนซ์นะลูกค้านะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะลูกค้านะครับ ไม่ต้องใช้เงินนะ ไม่ต้องดาวน์นั่นเองนะครับ นะไม่ต้องดาวน์เรทผ่อนประมาณ 9,000 นะครับเรทผ่อนประมาณ 9,000 นะฮะตัวนี้นะครับเป็นดีเซลเหมือนกันนะครับขับ 2 เกียร์ออโต้นะฮะ นะตัวนี้ก็ผ่อนประมาณ 8,000 นะลูกค้านะครับ นะ ตัวนี้ก็ ขับ 2 นะครับ ตัวนี้ก็ขับ 2 นะลูกค้า นะตัวนี้แต่งให้แล้วเรียบร้อยนะ ปี 12 นะ ตัวนี้ก็ปี 12 นะครับ นะปี 12 ตัวนี้ก็ไม่น้อยนะรถสภาพสวยนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลดีนะครับ นะอันนี้เป็นรถบ้านนะ ใครชอบรถบ้านนะ ตัวนี้นะครับ นะ ราคา 490,000 นะครับนะราคา 490,000 นะตัวนี้นะสภาพยางสวยสภาพแม็กสวยนะครับ นี่นะครับ ออปชั่นค่อนข้างที่จะมี ครบเยอะนะครับสำหรับปาเจโร่นะครับจริงๆผมก็ใช้โฉมนี้อยู่นะลูกค้านะครับก็ใช้งานดีนะครับตอบโจทย์นะครับเดินทางใกล้ๆก็สะดวกสบายนะถือว่าเป็นรถที่ น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งอีก นะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับใครที่ชอบในเรื่องของออปชันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับความสปอร์ตนะครับ นะลงตัวแน่นอนนะครับ นะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะตัวนี้ผมทำคลิปสั้นนะครับลูกค้านะครับรวมปาเจโร่นะครับ เอามาให้ดูนะเน้นไปทางโฉมเก่ามากกว่านะครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้าที่ รายได้ไม่เยอะหรือว่าอยากผ่อนไม่เยอะนั่นเองนะครับนะ คลิปนี้นะครับส่วนใครที่ มีกำลังผ่อนอยากได้แบบสปอร์ตนะสมัยใหม่นี่ก็ผมแนะนำคันนี้เลยปี 2020 นะไม่ผิดหวังนะฮะ ตัวนี้นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับหลังคาดำ black top นะฮะนี่ตัวนี้ชุดแต่งรอบคันเหมือนกันออปชั่นจัดเต็มนะครับกล้องรอบคันต่างๆนะครับราคา 1,150,000 นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมลงรายละเอียดรายคันให้ดูทีหนึ่งนะหรือว่าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมไงก็แอดไลน์เข้ามานะครับทักทายเข้ามานะครับสวัสดีครับ